ครับ สวัสดีครับ พบกับใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไรแก๊สครับ โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง หก ห้า สอง เก้า เก้า ครับ รับซ่อม Toyota อันติ ซี เอ็น จี โรงงานโดยตรง รับติดตั้ง LPG NGV ชุดควบคุมแท้อิตาลี หรือชุดควบคุมของจีนครับ คันนี้ก็อันตินะครับ ก็มาติดตั้ง LPG นะครับ เราจะใช้เป็นชุดควบคุมแท้ของอิตาลีนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นของอิตาลีนะครับ เป็น เอ อี บี เอ็ม พี สี่แปด นะครับ แมปนะครับ เวอร์ชัน ห้าจุดห้า นะครับ สังเกตดูได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้นะครับ ถ้าไม่แท้มันจะเวอร์ชันมันจะไม่ใช่เวอร์ชันนี้นะครับ แล้วก็ชุดไฟนะครับ อันนี้ของอิตาลีนะครับ ก็จะเป็นหม้อต้มโทมาเซโตหัวฉีดวาลเทคนะครับ ชุดนี้ก็รับประกันใช้ยาวๆครับ เป็นชุดควบคุมแท้อิตาลี เดี๋ยวล้อถังกับอุปกรณ์ติดตั้งมานะครับ ก็โทรปรึกษา ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง หก ห้า สอง เก้า เก้า ครับ ใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไรไกลครับ สวัสดีครับ